ถาม member ทุกคนว่า ถ้าทุกคนเป็นดาวอ่ะ อยากเป็นดาวอะไร
โอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บ
สาระความรู้ไม่มีอยู่
อยากเป็นดาวมหาลัย หนึ่งดาวเป็นลูกสังคม
จบชั้นม.6โรงเรียนบ้านใหญ่
คุณแม่ไข่ไร่ไข่นาส่งดาวเข้ามา พอ คุณพี่ข้างล่างดูจอยอยากเป็นดาวมหาลัยเหมือนกัน
เป็นแฟนคลับกันหมดเลย
Yes sir กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ตะกี้
คนถามว่า NamneungBNK48 จะบวชตอนไหนคะ
บ้าบอ
บวชเลยคุณพี่ ขอสปอตไลท์ลง
ฮะยังไงยังไงโอ้โห
สปอตไลท์ใช้แจกไว้ที่เราอะ สว่างอีกอันนึงสว่างอีกอันนึง
เฮ้ยยังไงวะมันเปิดไงอะเธอ
มันเปิดตัวนี้ ฉันเปิดสปอตไลท์
อ๋อตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
ไม่ได้เธอไม่ติด
เอาละ
สปอตไลท์ไม่ลงอ่ะพี่
อ๋อรู้แล้วงั้นถอยไป
เออถอย
โอ้โห
ฉันว่ามันเหมือนหมอ
ไม่ได้อะเธอ
เพื่ออะไรอะ
เพื่ออะไร เพื่ออะไรก่อนเขาบอกเพื่อนบอยเริ่มแล้วนะ เพื่อนบอยเริ่มแล้ว ส่งใบสมัครกันนะทุกคนเดี๋ยวคุณสองคนนะคนข้างหลังนะคุณบอย
เฮ้ย
เราไอ้นี่แหละ
Wherever you are เอาหน่าเดี๋ยวซึนามิก็มา
เฮ้ย
เราไงซึนามิมา
แต่เพลงที่พี่จะเล่นเพลงแรกอ่ะชื่อเพลงว่าเราจะคิดถึงกันเสมอใช่ไหมซึ่งเป็นเพลงที่พี่ชอบที่สุดในทริปนี้ ซึ่งมันเป็นเพลงซึ้งใช่ไหมทุกคนก็ต้อง เคาะอย่างไรให้มันซึ้งด้วย
ฮะ
นี่คือโจทย์ ขอให้มันซึ้งเหรอ
ร้องไห้ได้ไหมขอเราร้องไห้
ยากจัง
หมดการเพลง
อันนี้คือมันจะซึ้งได้ใช่ไหมเนี่ยกับอันเนี้ย
ไม่เดี๋ยวจะ sample intro ก่อนแล้วทุกคนก็ลองขอให้เข้านะตึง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 
ตึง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 
ตึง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 
อ่ะ
เบอร์สมองมี sample
อ่ะเราเป็นนักดนตรีดูโอ
ตึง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 
ปังตึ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 งปังตึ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 งปังตึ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 ง
เฮ้ยมีปกโป๊ด้วยเหรอ
เฮ้ย เราก็พรีวิวประกอบเพลง
เป็นนางเอก MV
MV
ขอบคุณที่คอยเป็นเพื่อนร่วมทาง
ขอบคุณที่เดินเคียงกันไม่ห่าง
ขอบคุณที่ไม่เคยทำให้อ้างว้าง
ขอบคุณที่เราอยู่มาด้วยกัน
ขอบคุณที่มีเธอในทุกคืน
ขอบคุณที่มีเธอในทุกวัน
ขอบคุณที่ยังคงมีสองมือเปล่าๆช่วยดึงเราไปด้วยกัน นานเท่านานบนถนนหนทางที่แสนไกลจะมีแค่ใจกับอีกหัวใจเท่านั้น คืนที่ฟ้ายังมีหมู่ดาวเป็นเพื่อนกัน เธอจะมีฉันเคียงกันเสมอ
คืนที่ไร้ดาว ว่างว่าง ไป เราจะคิดอ่ะหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน
นุ้ยอะอย่าพูดเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียม
วัตถุดิบค่ะ นี่ค่ะ คือตาหวานนะคะ เป็นตอนแรกพวกหนูกะจะทำเค้ก9ชั้นค่ะ
ใช่
แต่ว่าตาหวานเป็นคน healthy ค่ะ
ใช่
หนูก็เลยอ่ะ งั้นเราทำผักใบเขียว อันนี้เราเองบอกตาหวานว่าเองไปทำเป็น
ไม่แค่เดินออกมาจากห้อง
เอา
อันนี้ main course
ใช่จ้ะพร้อมกับแจกันจากประเทศจีนนะจ๊ะเซินเจิ้นจ้า
จีนสันเจิ้นสุด
จากกำแพงมือ
และอันที่สองค่ะเพิ่มความรักระหว่างเราเพิ่มมากขึ้น
อะไรคะตาลปัดนะคะ
ตาลปัด
ตาลปัดใช้เยอะปติด
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทกูอปัตติโทอปาติ
เราจะปักไว้ที่ไหนคะเพื่อน
ปักมันลงไปเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเอาจะไม่เห็นความแตกต่าง เห็นไหมคะ อันเนี้ยคือ แสงหนูเปรียบใบนี้ให้เหมือนแสงอาทิตย์ส่องค่ะ ชีวิตตะวันจะต้องโชติช่วงชัชวาลเหมือนกับรัศมีของใบนี้นะคะ พี่คะ
คะ
มีเทียนไหมคะ มีแต่เทียนที่เป็นเทียนสีเหลือง ได้ค่ะ
พี่ขอเทียนสีเหลืองด้วยค่ะ
ตอนนี้เราได้เทียนแล้วนะคะ แต่ว่าเป็น ยิ่งกว่าเทียนวันเกิดค่ะ เป็นเทียนพรรษา
มีไฟแช็ก
ไม่ใช่เทียนพรรษา เป็นเทียนสีเหลืองแต่ก็ไม่ใช่เทียนพรรษานะจ๊ะ เล็กกว่าเทียนพรรษานิดหน่อย
อะไรมีใครลง ไม่มีใครลงมา
ได้แล้วจ้ะ
ได้ละ เดี๋ยวเขาไปจุดหน้าห้อง
เจ๊บอกเลยตรงนี้ว่าตะวันจะต้องภาคภูมิใจในตัวเพื่อน
อ่ะไอ้นี่บอก
อันนี้
อันนี้คือดอกไม้แห้ง
ๆ เพราะ
เพราะ
แถมแถมชิง
มันมีความหมายไว้ว่าความรักของพวกเรานั้น
จะไม่มีวันตายว้าว บอกเลยว่าคิดได้เมื่อกี้
สวยมากงั้นปักไงดีวะ
ปักตรงกลางไหมคะ
ตรงนี้
โอ้ตะวันร้องไห้แน่ๆบอกเลย เดี๋ยวขึ้นไปห้องข้าก่อนไหม
ได้
ก็คือไลฟ์ยาวไปถึงเที่ยง
เออไลฟ์ยาวเลย
คุณ ผมก็กำลังจะอาบน้ำอาบท่านะคุณ อ่ะคุณถือเดี๋ยวคุณ ถ่ายรูปหน่อยนะคะ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาคืนนะคะ
ทุกคนคะแวะอันนี้ก่อนค่ะ
แวะอะไรแวะอะไร
ตอนแรกเราจะทำเป็ดให้ตาหวานด้วย
ใช่อ่ะคบกับพวกเราอยู่ชาลาลาย
อันนี้
อันนี้เป็นตาหวานตัวเล็กสุด
งั้นค่าต้องเป็นอันนี้ค่า180
อันนี้
เซน
ค่า183
อ่ะงั้นแก้วอยู่ข้าง
พี่แก้วพี่แก้วอันนี้ตาหวานเนยอ่ะเนยอยู่นู่น
อ่ะนั้นอันเอง
เนยอันนี้ค่าเอง
ค่าสูงสุด ถ่ายตรงนี้กัน เหมือนจะไปไหว้ครูป่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้
เค้กวันเกิดค่ะ
เค้กวันเกิดค่ะคุณพี่
วันเกิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โหดูดอกไม้สดใส
สวยใช่ไหม
ความสดใสของมัน
เห็นไหมพี่ยังเห็นเลย
ถึงมากเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะเห็นถึงความรักที่มีให้กัน เชื่อดิมันรู้เว้ยด้วยเซนส์อะมันรู้
ข้าว่ามัน
มันรู้
ตาหวานน่าจะรู้ว่าเราจะต้องทำเซอร์ไพรส์แต่ว่าตาหวานไม่มีทางคิดถึงแน่นอนว่าเราจะทำเซอร์ไพรส์แบบนี้
ขอเข้าหน่อยขอเข้าหน่อยขอกบดานขอกบดาน
โอ้โหนั่งสวยมาก นั่งสวย
อะไรอ่ะ
ถ้านั่งสวยมาก
อธิบายยังไงครับทำไมถึงเป็นรูปหัวใจ
เพราะว่าดังความรักที่เรามีให้กับ
บอกแม่ออนแม่ออนลืมคิ้ว
ใช่ค่ะ
ติดหัวไม่ทันแล้ว
ไม่ทันช่างมัน
มาเราจะลงไปด้วยกัน
เอ็งโลตรงไหนเอ็งมีไหม
แฟนคลับตะวันทุกคนไม่ต้องภูมิใจในตัวพวกเรานะคะ ไม่เป็นไรค่ะพวกเราเต็มใจทำจ้า แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ
เทียน ตัวต่อที
มี
ต่อความยาวเสาความยืดต่อ
ตาหวาน
ต่ออนาคตตาหวานในวงการบันเทิง
อ่ะสีข้างทะเลาะแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมีพ็อปอะไรให้อีกปะเดี๋ยวหาก่อน อะไร
อันนี้เอาไว้ประดับไงอ๋อบางคิว เชื่อดิว่าตาหวานนี่น่าจะเอาหูฟังแล้วแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าแบบกำลังเอาหูเนี่ย
ชัวร์
เราออกจากอันนี้ก่อน
มัน ใครจะแบก
ร้อนมากเลยเอาผ้าห่มออกมา
ใครจะแบกเทียนใครจะแบกกล้วยใครจะแบกเค้กของเราจำได้ว่าตอนออกมาไม่ได้ล็อกประตูคือเดินออกมาเลย
ไม่
เองข้าไม่มีมือ ถือผ้าห่มอยู่ไปตามน้ำหนึ่งมานอน
แล้ว
Happy birthday to ตะวัน
ถ่ายก่อนถ่าย
ครับ
เบาๆด้วยน้ำตาเทียนเยอะ
ไปย้อนฟังเอา
ไปย้อนฟังต้นคลิปเลยจ้าไม่
ได้จ้าเดี๋ยวย้อนดูให้จ้า
เดี๋ยวต่อไปฝันดีนะจ๊ะ ฉันขับว่าไงบ้างประทับใจไหม
โฟแฟนคลับแบบว่าส่งหัวใจกันมาอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวเชียวตอนนี้ทุกคนซาบซึ้งในน้ำใจแล้วก็มิตรไมตรีจิตที่เรามีให้
บอกเลยว่าไลฟ์ครั้งนี้จะเป็นไวรัลครั้งยิ่งใหญ่ของวันเกิดตาหวานแล้วจะต้องไปโผล่ MBK
กลัวมากค่ะคุณอ๋อนี่อ่ะตรงนี้คือที่ดอกไม้ย่าแห้ง คืนนะจ๊ะกล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหนจ๊ะคืนแล้วนะ
คือแล้วนะ
ก่อนนั้นต้องมาขอขมาพี่ที่เคยเจ้าของ
ผัก
เบอร์ไปหมดแล้ว มาคืนแล้วนะคะเดี๋ยวหนูคืนไฟแช็กก่อนเลยค่ะ
คือไฟ
อันนี้มีค่าเช่าไหมคะไม่มีนะคะคืนพระอาทิตย์อันผุดผ่อง จัดให้เหมือนเดิมด้วยจัดให้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
งดงามเดี๋ยวนะแล้วนี่คือซากอะไรนะซากอะไรอย่าทำ
เก็บให้เฮ้ยปั๊มต้องใส่ฟิลเตอร์ก่อนเองต้องเรียนนี้
อะไรอ่ะอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยหลายๆรอบเลยค่ะ
อุ้ย
ขยับอุ๋ง
เดี๋ยวจะตีกันอีกฉันเอาตัวกันไปก่อน อยากกินจุดจุดจุดเธอก็เอามาส่ง
อย่าโยนอย่าโยน
หยุดหยุดหยุดเอาคืนมาเอาคืนมา
ว้าชุงชี
ลองดู ตอนแรก
我用心可米你，跟着你，感受你我就来，期待着有你。
ตายแล้ว
อัน
อันนั้นนะ ปากก็ซิ่งเกินคืออะไรอ่ะ
งั้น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 
ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิ งั้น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